แม่หนูเดินไม่ไหวแล้วแม่
เดินไม่ไหวแล้วแม่เรามานั่งรอที่ไหนคะ
ไม่โอ้โหแม่ไม่ต้องดี
คาเฟ่คาเฟ่เอา <laughs> ปลาเห็นนะ มันตกแล้วหรือเปล่า
ตัวเอาตรงเนี้ย
เออตกได้ใช่ไหม นิดหน่อย <laughs> เอาอยู่เดี๋ยวจิ้ม
ยิ้มหน้าก่อนแม่บอยยิ้มหน้าก่อนบอยบอยยิ้มหน้าก่อนบอยบอย
นี่เราเดินไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรคะร้านกาแฟมะขามคั่ว
ไอ้
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ร้านกาแฟมะขามคั่วเหรอ
เขาเขียนว่าที่นี่
นี่เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูป mermaid ใช่ไหมมันคือ mermaid หรือเปล่า mermaid ใช่ไหม เอ้ยไม่เอานั่งดีๆอ้วน เอากินงี้หมด ไปแล้วไหนทำหน้าเวลาทำหน้าเหมือนชิก้าทำไง ชิก้า ชิก้าตอนเล่นคอนเสิร์ตด้วย
ไม่ใช่ตอนที่กาลาคาจะเดินแบบนี้
อ๋อ ชิก้านี่เป็นตัวอะไรนะคะ
เป็ด
อ๋อ
เป็ด
เป็นไก่ไหมเหรอ
ไม่ใช่ไม่แก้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 คนเดียวเขาบอกว่าก็ เอ๊ะก็เห็นแล้วนะเขาบอกว่ามีเป็ดไก่มันก็พูดตามเขา
อ๋อเป็นไก่
ใช่ครับ
นี่เรากินอะไรเนี่ย นี่คืออะไรคะ
หนึ่งโลกว่าดูที่คนนั้น
ชิก้ามันเป็นไก่เอาไหนช็อกโกแลตไม่เห็นมีเลย หนึ่งชิ้นเวลากินกินยังไง
นี่
ต้องจิ้มคน งับก็ให้ โอเคเรียบร้อยค่ะ นี่สบายเหมือนทำตัวให้เหมือนอยู่ที่บ้าน <laughs> ทำตัวให้เหมือนอยู่ที่บ้านเลยใช่ไหมคะสบายทำตัวให้เหมือนอยู่ที่บ้าน
มาดูอ่ะ
ลุง